สวัสดีน้องๆนักศึกษาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทเรียนจากหนังสือ2เปโตรนะครับวันนี้เราจะศึกษาหนังสือ2เปโตรต่อจากครั้งที่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ในหนังสือ2เปโตรบทที่1นะครับ ในบทที่1หลังจากที่ครั้งก่อนนะครับม้วนก่อนเราศึกษาว่าเปโตรได้คำนับพี่น้องนะครับ ว่าขอให้พี่น้องเจริญ ขึ้นในพระคุณ และในสันติสุข ผมนำเสนอพี่น้องว่าพระคุณมีความหมายว่าอย่างไรนะครับและสันติสุขมีความหมายว่าอย่างไร เปโตรคำนับพี่น้องเพื่อที่จะยืนยันให้กับพี่น้องเห็นว่าพี่น้องเป็นผู้ที่ได้รับสิ่งที่มีค่านะครับล้ำค่าที่สุด อยู่แล้วคือความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เหตุฉะนั้นเนี่ยในการที่พี่น้องได้เจริญขึ้นในความเชื่อในทางขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องจึงได้รับผลของการกระทำนะครับในเรื่องของการเจริญขึ้นเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า และเราเห็นว่าในหนังสือ2เปโตรนะครับเราเห็นถึงกุญแจของหนังสือเล่มนี้ กุญแจของหนังสือเล่มนี้ก็คือคำว่ารู้จักนั่นเองนะครับรู้จัก ในภาษากรีกอ่านว่า epignosis นะครับคำนี้มีความหมายถึงการที่เรารู้จักอย่างลึกซึ้งนะครับเชี่ยวชาญนะครับการที่เรารู้จักสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเข้าใจ เปโตรจะหนุนน้ำใจพี่น้องในหนังสือ2เปโตรนะครับกุญแจของหนังสือเล่มนี้ก็คือว่าการที่เราทุกคนจะรู้จัก องค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างแท้จริง ดังนั้น การที่เราจะเติบโตในการที่รู้จักกับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเปโตรจะพูดถึงกุญแจของการโตขึ้น ที่เราศึกษาผ่านมาแล้วนะครับในหนังสือ2เปโตรบทที่1เราเห็นว่าเปโตรได้พูดถึงการโตขึ้นของพี่น้อง ด้วยการ ได้รับสิ่งต่างๆที่จะให้พี่น้องเจริญขึ้นนะครับในหนังสือ2เปโตรบทที่1นี่เองที่เราศึกษาในข้อที่5จนถึงข้อที่7มีบันไดอยู่8ขั้น ที่ พี่น้องและเราแต่ละคนจะต้องเติบโตนะครับ เปโตรจะพูดถึงเอาคุณธรรมนะครับเอาธรรมเอาความเชื่อเพิ่มด้วยความรู้ เอาความรู้เพิ่มด้วยการเหนี่ยวรั้งตนนะครับเอาความเหนี่ยวรั้งตนเพิ่มไปด้วยการอดทน ขันตินะครับ เอาความอดทนนั้นเพิ่มด้วยการยำเกรงพระเจ้าการรักพระเจ้าและรักพี่น้องรักคนทั่วไป นี่คือบันไดทั้ง8ขั้นที่จะทำให้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของพี่น้องนั้นได้เติบโตตามที่เราได้ศึกษาผ่านมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะศึกษาต่อในหนังสือ2เปโตรบทที่1นี่เองนะครับในข้อที่8หลังจากที่เปโตรพูดถึงบันได8ขั้นที่ให้พี่น้องเติบโตขึ้นแล้วเปโตรจะพูดถึง คุณภาพนะครับของการเป็นคริสเตียนในการที่เราจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ในข้อที่ 8 บอกว่า เพราะถ้าท่านมีคุณสมบัติเหล่านี้มากยิ่งยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ท่านมีประสิทธิภาพและเกิดผลในการรู้จัก องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ข้อ 9 แต่ถ้าผู้ใดขาดคุณสมบัติเหล่านี้ก็ตาบอดตาสั้นและลืมว่าตนได้รับการชำระจากบาปในอดีตแล้ว จากในเนื้อเรื่องนี้นะครับเราจะเห็นว่าเปโตรได้สรุปในข้อที่ 8 เปโตรบอกว่าถ้า เราขาดคุณสมบัติเหล่านี้ คุณสมบัติอะไร ก็คือคุณสมบัติทั้ง 8 อย่างนี้ที่ผมเขียนไว้ที่นี่นะครับ ถ้าเราขาดคุณสมบัติทั้ง 8 อย่าง เรากลายเป็นคนที่ ตาบอดและตาสั้นในข้อที่ 9 ตรงข้ามถ้าเรามีคุณสมบัติทั้ง 8 อย่างจะทำให้เราเติบโตขึ้น ในภาษาที่แปลนี้บอกว่าทำให้ท่านมีประสิทธิภาพ อันที่จริงแล้วในภาษาเดิมใช้ความหมายว่าคุณสมบัตินะครับ ถ้าพี่น้องเติบโตขึ้น มีคุณสมบัติเหล่านี้ พี่น้องก็จะกลายเป็นคนที่เกิดผล เกิดผลในเรื่องอะไร ในข้อที่ 8 พี่น้องจะกลายเป็นคนที่เกิดผล ในการ รู้จักกับพระเยซู การรู้จักกับพระเยซูเป็นเป้าหมายสูงสุดในจดหมายฉบับนี้นะครับ และเราเห็นว่าการที่เราจะรู้จักพระเยซูได้เราจะต้องเติบโตขึ้น เหมือนกับที่เปโตรพูดถึงในบันไดทั้ง 8 ขั้น ถ้าพี่น้องมีคุณสมบัติทั้ง 8 ขั้นแบบนี้ จะทำให้พี่น้องเกิดผล ในการรู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา การเกิดผลคำนี้เป็นสิ่งที่น่าจะ พิจารณา การเกิดผลกำลังพูดถึงอะไรนะครับในเนื้อเรื่องนี้ ในความหมายแล้วการเกิดผลมีความหมายถึงการโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณ การเติบโตขึ้นฝ่ายวิญญาณไม่ได้เกิดขึ้น เป็นอัตโนมัติ แต่การเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณนี้เกิดขึ้นจากการพยายามอุตสาห์เหมือนกับที่เราพบในข้อที่ 5 ท่านทั้งหลายจงอุตสาห์จนสุดกำลังที่จะเอาความเชื่อเพิ่มด้วยความดี เอาความดีเพิ่มด้วยความรู้ เอาความรู้เพิ่มด้วยการเหนี่ยวรั้งตน เอาความเหนี่ยวรั้งตนเพิ่มด้วยขันติหรือความอดทน เอาความอดทนนั้นนะครับเพิ่มด้วยคุณสมบัติต่างๆต่อมา เมื่อเราเกิดผล การเกิดผลมีความหมายว่าการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ ในการที่จะรู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราต้องมีคุณสมบัติทั้ง 8 ที่เราพูดถึง แต่ถ้าใครไม่มีคุณสมบัติทั้ง 8 นี้นะครับ ก็จะมีผลในข้อที่ 9 บอกว่าเขาก็กลายเป็นคนเหมือนคนตาบอด หรือ ตาสั้น มองอะไรไม่ชัด หลงลืมนะครับในภาษาเดิมใช้คำว่าหลงลืม ถ้าเราไม่เติบโตในความรู้ถึงพระเยซูคริสต์เราจะกลายเป็นคนที่เหมือนกับคนเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเหมือนคนตาบอด นั่นเป็นเหตุผลที่วันนี้อยากจะนำพี่น้องได้คิดถึงการเติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการเติบโตขึ้นในความรู้จักกับพระเยซู ความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญ ความรู้เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีกรอบความคิดที่ถูกต้อง แน่นอนนะครับในหนังสือ1โครินธ์บทที่8ข้อ1จนถึงข้อที่2ถ้าความรู้นั้น ไม่มีความรัก ก็จะทำให้คนคนนั้นมีนิสัยที่ พองตัวเอง ก็คือเย่อหยิ่งนั่นเอง ความรู้ในทางของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแต่ความรู้จะต้องมาพร้อมๆกันกับความรัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรู้จักพระคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญ คนที่ตาบอดตาสั้นมองอะไรไม่ชัดเห็นอะไรไม่ค่อยรู้สึกนะครับนั่นเป็นเพราะว่าฝ่ายจิตวิญญาณของเขาไม่ได้เติมเต็มด้วยพระคำของพระเจ้า จากหนังสือฮีบรูนะครับหรือเฮบรายบทที่4ในข้อที่12ผู้เขียนหนังสือเฮบรายได้พูดถึงความสำคัญของพระคำของพระเจ้า ข้อนั้นบอกว่าพระคำของพระเจ้านั้นประกอบด้วยชีวิตและฤทธิเดช คมยิ่งกว่าดาบสองคม แทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณ ข้อกระดูกและไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดของมนุษย์ คนนั้นได้ แสดงว่าความรู้ในทางของพระเจ้านะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่ทำให้เราชำระใจวินิจฉัยผิดและชอบของเรายิ่งเรารู้จักกับพระเจ้าผ่านทางพระคำของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นรู้จักกับพระเยซูยิ่งขึ้น ชีวิตของเราจะอยู่ห่างจากวิถีของความบาปมากเท่านั้น พระคำของพระเจ้าจะเป็นสิ่งที่ปรับปรุงแก้ไขนะครับชีวิตของพวกเรา เหมือนกับเปโตรจะพูดถึงด้วยนะครับในหนังสือ2เปโตรนี่เองบทที่1ข้อ20ถึงข้อที่21ที่เปโตรจะบอกว่าท่านจงรู้ข้อนี้ก่อนคือคำพยากรณ์ทุกคำที่เขียนไว้ในหนังสือนี้นะครับหรือในพระคัมภีร์ผู้พยากรณ์ไม่ได้คิดออกตามลำพังใจของตัว เพราะคำนั้นไม่ได้เป็นมาจากมนุษย์ ผู้พยากรณ์ไม่ได้พูดคำของมนุษย์ แต่พูดตามที่พระวิญญาณของพระเจ้าได้ทรงดลใจให้เขาพูด เหตุฉะนั้น การเติบโตขึ้นในการรู้จักพระเยซูเกิดขึ้นจากความรู้ในพระคำของพระเจ้า และพระคำของพระเจ้าเกิดจากการที่พระเจ้าได้ดลใจนะครับ บรรดาผู้เผยพระวจนะหรือผู้พยากรณ์ให้เขียนพระคำของพระองค์ขึ้น เปาโลได้พูดถึงในหนังสือ2ทิโมธีนะครับหรือ2ทิโมธีบทที่3ข้อที่16พูดถึงพระคำของพระเจ้านั้นมีประโยชน์ เป็นทางที่เราจะได้กำไร พระคำของพระเจ้ามีประโยชน์สำหรับสั่งสอนสำหรับตักเตือนสำหรับดัดแปลงคนให้ดีขึ้น และสำหรับสอนให้รู้ในทางชอบธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะเป็นคนดีรอบคอบ เหตุฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันกับที่เปโตรพูดถึงที่นี่ ถ้าเราเจริญขึ้นในความรู้ทั้ง8ประการนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของความดีหรือคุณธรรมความเชื่อความรู้ความ ควบคุมตัวเองการอดทนการยำเกรงพระเจ้าการรักพระเจ้ารักพี่น้องรักคนทั้งปวง ถ้าเราเจริญขึ้นในความรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเราจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ แต่ถ้าใครก็ตามที่ขาดคุณสมบัติทั้ง8นี้นะครับเขาจะกลายเป็นเหมือนกับคนตาบอด ที่มองอะไรไม่ชัดมองอะไรไม่เห็นในวิถีชีวิต ที่เขาดำเนินไป ดูเหมือนว่าการรู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์คือหัวใจสำคัญของการเป็นคริสเตียนนะครับ อยากจะนำพี่น้องอ่านหนังสือเอเฟซัสนะครับ เอเฟซัสบทที่4ในข้อที่13เราจะเห็นว่าเปาโลได้เขียนหนังสือเอเฟซัสเพื่อที่จะหนุนน้ำใจพี่น้อง ในเมืองนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างของคริสตจักร พระเจ้าได้ประทานให้บางคนเป็นอัครทูตในข้อที่11บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะบางคนเป็นผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐและเป็นศิษยาภิบาลที่สอน เพื่อจะให้สิทธิชนเป็นคนดีรอบคอบนะครับใช้สำหรับปฏิบัติการงานเพื่อคนของพระเจ้าจะ ทำให้คริสตจักรของพระองค์เจริญขึ้น บทที่4ข้อที่12แต่เมื่อถึงข้อที่13นะครับเอเฟซัสบทที่4เปาโลจะบอกว่าจนกว่าเราทั้งหมดจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ในเรื่องอะไร ในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าอย่างเดียวกัน จนเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์ การรู้จักกับพระเยซูทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ตามข้อที่13นี้นะครับ เป็นผู้ใหญ่ในความเชื่อเติบโตขึ้นฝ่ายวิญญาณแต่ถ้าใครก็ตามนะครับไม่ได้มีคุณสมบัติทั้ง8เขากลายเป็นคนตาบอดตาสั้นฝ่ายจิตวิญญาณ ไม่ได้เจริญขึ้นนะครับ สิ่งต่างๆนี้ชี้เราเห็นว่าเรามีหน้าที่จะเติบโต เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน กลับมาถึง2เปโตรนะครับบทที่1ในข้อที่10หลังจากที่เปโตรได้นำเสนอพี่น้องแล้วนะครับเปโตรจะบอกว่า เพราะเหตุนั้นพี่น้องทั้งหลาย จงพยายามมากขึ้นสังเกตนะครับจงพยายามมากขึ้น ที่จะยืนยันการทรงเรียกและการทรงเลือกพวกท่านนั้น เพราะว่าถ้าพวกท่านทำเช่นนั้นท่านจะไม่มีวันล้ม ในข้อที่10เปโตรหนุนน้ำใจพี่น้องว่าพยายามจงพยายาม แสดงว่าไม่ง่าย จงพยายามที่จะยืนยัน อันที่จริงแล้วนะครับ คำว่ายืนยันกับยืนหยัดมีความหมายอันเดียวกัน ยืนหยัดในภาษาไทยและในภาษาเดิมมีความหมายถึงการมั่นคง เปโตรจะบอกพี่น้องว่าจงพยายามที่จะยืนยันหรือยืนหยัด การทรงเรียกและเลือก เราพบสองคำคือคำว่าเลือก กับคำว่าเรียก สองคำนี้ต่างกันนะครับ พระเจ้าได้ทรงเรียกสิทธิชน ในหนังสือ2ทิโมธีนะครับขอโทษครับ2เทสโลนิกา บทที่2ข้อที่14ถึงข้อที่15เมื่อเราพูดถึงการเรียกของพระเจ้า พระเจ้าเรียกมนุษย์ให้มาถึงความรอดโดยทางพระกิตติคุณหรือข่าวประเสริฐที่ผ่านมาทางองค์พระเยซูคริสต์เราเรียกว่าพระเจ้าเรียกมนุษย์ ผ่านทางกิตติคุณหรือข่าวประเสริฐ แต่การเลือกเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เอเฟซัสบทที่1ข้อที่4ชี้เราเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกเราทุกคนในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะทรงวางรากสร้างโลก ดังนั้นเปโตรนำเสนอพี่น้องว่าขอพี่น้องยืนยันยืนหยัดในการที่พระเจ้าได้เรียกเราและการที่พระเจ้าได้เลือกเรานะครับในข้อที่10เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นท่านจะไม่มีวันล้มลง เมื่อเราเป็นคนที่พระเจ้าเลือกนะครับและยืนหยัดในทางของพระเจ้า เปโตรบอกว่าจะไม่มีทางที่เราจะล้มลงได้ เพราะอะไร ในข้อที่11 2เปโตรบทที่1เพราะโดยวิธีนี้ ทางที่จะเข้าในอาณาจักรนิรันดร์ของพระเยซูคริสต์องค์ผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเราจะถูกจัดเตรียมอย่างพร้อมมูลให้กับท่าน ข้อที่ 11 พูดถึงอาณาจักร นิรันดร์ ของ พระเยซู คริสต์ เปโตรสรุปในข้อที่ 11 ว่าถ้าหากว่าเรายืนยันยืนหยัดในการทรงเรียกและเลือกของพระเจ้าแล้ว เราก็พร้อมที่จะเข้าในอาณาจักรนิรันดร์ ของพระเยซู อาณาจักรนิรันดร์นะครับคำว่าอาณาจักรหรือแผ่นดินมาจากคำว่าบาซิเลีย คำนี้มีความหมายว่าแผ่นดิน หรือ อาณาจักร หรือที่แปลว่าการครอบครอง ถ้าหากว่าเรายืนหยัดในการทรงเรียกและเลือก ตั้งมั่นคงในความเชื่อนะครับและยึดถือปฏิบัติในบันไดทั้ง8ที่เปโตรหนุนน้ำใจให้เราก้าวเดินนี้เราจะมีส่วนมีสิทธิ์ที่จะเข้าในอาณาจักรของพระเยซู เข้าในแผ่นดินของพระเยซู แผ่นดินที่พูดถึงนี้คืออะไรแน่นอนนะครับว่าแผ่นดินที่พูดถึงที่นี่ก็คือเมืองบรมสุขเกษมหรือสวรรค์นั่นเอง คริสเตียนทุกคนที่ตั้งมั่นคงในความเชื่อมีสิทธิ์ที่จะเข้าในสวรรค์ ในหนังสือวิวรณ์นะครับวิวรณ์บทที่2ข้อที่10ผู้เขียนหนังสือวิวรณ์ก็คือโยฮันบัพติสโต ได้หนุนน้ำใจพี่น้องในศตวรรษนั้นที่พวกเขาต้องได้รับการยากลำบากเพราะการข่มเหงจากจักรวรรดิโรมัน ในวิวรณ์บทที่2ข้อ10บอกว่าอย่ากลัว การทนทุกข์ที่เจ้าได้รับนั้น นี่แน่มารจะขังพวกเจ้าบางคนไว้ในคุกเพื่อทดลองเจ้า และเจ้าทั้งหลายจะได้รับความยากลำบากถึง10วันแต่จงซื่อสัตย์ สังเกตที่นี่ครับ แต่จงซื่อสัตย์จนวันตาย แล้วเราจะมอบมงกุฎแห่งชีวิตให้แก่เจ้า ในข้อที่11ก่อนที่เราจะเข้าไปในอาณาจักรของพระเจ้าหรือเมืองสวรรค์ เราจะเห็นว่าเปโตรพูดถึงอาณาจักรของพระเยซูคริสต์ ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงที่นั่นเราต้องมีความสัตย์ซื่อนะครับในความเชื่อของเรา เพราะโดยวิธีนี้ทางที่จะเข้าในอาณาจักรของพระเยซูองค์ผู้เจ้าของเรานั้นจะถูกเตรียมไว้พร้อมอย่างสมบูรณ์ พระเยซูได้เตรียม แผ่นดินนี้หรืออาณาจักรนี้ไว้ให้กับพวกเราทุกคน เพียงแต่เราต้องยืนหยัดและมั่นคงในความเชื่อนะครับในหนังสือยอห์นนะครับบทที่14ข้อที่1จนถึงข้อที่2พระเยซูบอกว่าท่านทั้งหลายวางใจในพระเจ้าก็จงวางใจในเราด้วยในปราสาทของพระบิดาของเรามีที่อยู่กว้างขวางเราไปเพื่อที่จะจัดแจงที่ต่างๆไว้ให้กับพวกท่าน ดังนั้นพระเยซูไปถึงทุกวันนี้พระองค์ไปเพื่อที่จะเตรียมนะครับแผ่นดินสวรรค์มอบไว้ให้กับผู้ที่เชื่อในพระองค์ พวกเราที่เป็นคริสเตียนได้แผ่นดินนี้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ณตอนนี้เรารอเวลารอโอกาสของเราที่จะไปรับ และในขณะที่เรารอเวลารอโอกาสที่เราจะไปรับ เปโตรก็หนุนน้ำใจพี่น้องที่เราพูดถึงมาแล้วนะครับให้พี่น้องเจริญขึ้นอย่าเป็นคนที่เฉื่อยในความเชื่อเพราะเดี๋ยวเราจะพูดถึงในบทที่2จะมีคำสอนเท็จที่เข้ามาในคริสตจักร ว่าด้วยการที่พระเยซูบอกว่า พระองค์จะเสด็จมาครั้งที่2เร็วๆนี้แต่เวลาก็ผ่านไปแล้วยังไม่เห็นเสด็จมาเลย การเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับการเสด็จกลับมา ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวเราจะพบในบทที่2และบทที่3เปโตรจะบอกว่าช่วงเวลาที่เรากำลังรอคอยตอนนี้ ให้เราระวังชีวิตของพวกเราให้ดี ในยอห์นบทที่14นั้นบอกว่าพระเยซูไปเพื่อที่จะเตรียมทาง ให้กับพวกเรา เหมือนกันกับในบทที่1ข้อที่11นี้ ที่บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ช่วยให้รอดของเราจะถูกจัดเตรียมไว้พร้อมมูลให้กับพวกท่าน พระเยซูเตรียมอาณาจักรสวรรค์ไว้ให้กับพวกเราทุกคน เพียงแต่เรารอเวลาที่จะเข้าไปรับ อาณาจักรนี้เท่านั้นเองนะครับ เปาโลได้เขียนไว้ในหนังสือ2ทิโมธีจดหมายฉบับสุดท้ายของท่าน เมื่อท่านพร้อมที่จะลาไปอยู่กับพระเยซูคริสต์ ใน2ทิโมธีบทที่4นะครับ ในข้อที่6จนถึงข้อที่8เปาโลมองสิ่งที่พระเยซูเตรียมไว้ว่ายังไง ข้อนี้บอกว่าเพราะว่าข้าพเจ้าถูกเทลงเหมือนดั่งเครื่องดื่มบูชาแล้วและถึงเวลาที่ข้าพเจ้าจะต้องจากไป ข้าพเจ้าได้วิ่งแข่งจน ครบถ้วนข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้แล้ว ตั้งแต่นี้ไปมีมงกุฎแห่งความชอบธรรม ก็จะเป็นของข้าพเจ้า ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิพากษาที่ชอบธรรมจะประทานเป็นรางวัลแก่ข้าพเจ้าในวันนั้นและไม่ใช่แก่ข้าพเจ้าผู้เดียวเท่านั้นแต่จะประทานแก่ทุกคนที่รักการเสด็จมาของพระองค์ เหตุฉะนั้นในเนื้อเรื่องนี้นะครับเราจะเห็นว่าพระเยซูไปเพื่อที่จะเตรียมทางเตรียมแผ่นดินเตรียมอาณาจักร ให้กับพวกเรา เหมือนกับที่เปโตรบอกที่นี่ ให้เราอุตส่าห์นะครับที่จะได้รับแผ่นดินที่พระเยซูได้เตรียมไว้ให้กับพวกเรา นี่เป็นพระคุณจริงๆที่พระเยซูเตรียมไว้ให้กับเรา ในหนังสือ2ทิโมธีที่ผมอ่านไปเมื่อกี้นะครับเปาโลมองว่าถึงเวลาแล้วที่ท่านจะลาไปอยู่กับพระเยซูท่านต่อสู้ท่านรักษาความเชื่อนั้นไว้ได้แล้ว เป็นช่วงเวลาที่เปาโลกำลังจะถูกฆ่าตายที่กรุงโรม สำหรับคนที่เป็นคริสเตียนนะครับ ดูเหมือนว่าแผ่นดินของพระเยซูหรืออาณาจักรของสวรรค์เป็นสิ่งที่พวกเรากำลังรอคอยที่จะไปที่นั่น ในหนังสือฮีบรูนะครับ ผู้เขียนหนังสือฮีบรูชี้ให้เราเห็นว่าพวกเราตอนนี้ปัจจุบันนี้กำลังรอคอยนะครับ เมืองที่ไม่มีราก ก็คือเมืองสวรรค์ เรากำลังรอคอยเมืองสวรรค์นั้นอยู่ ในฮีบรูบทที่ 11 นะครับ ในข้อที่ 14 บอกว่าเพราะคนที่พูดอย่างนี้ก็แสดงให้เห็นชัดแล้วว่าพวกเขากำลังแสวงหาเมืองที่จะได้เป็นของตนเอง พระเยซูได้รับนะครับ ได้ประทานเมืองสวรรค์แผ่นดินอาณาจักรของพระเจ้าเตรียมไว้ให้กับพวกเรา เมืองนี้เราจะได้รับในข้อที่ 14 ในหนังสือฮีบรูบอกว่าพวกเขากำลังแสวงหาเมืองที่จะได้เป็นของตัวเอง รวมถึงพวกเราด้วยนะครับ ในวันหนึ่งเมื่อเราลาจากโลกนี้ไปแล้ว เราทุกคนจะมีสิทธิ์เข้าในแผ่นดินหรืออาณาจักรของพระเยซู ตามคำสัญญาของพระองค์ นั่นเป็นเหตุที่ในหนังสือ 2 เปโตรต่อมานะครับ บทที่ 1 ตั้งแต่ข้อที่ 12 จนถึงข้อที่ 21 เปโตรจะพูดถึงรากฐานของความรู้เกี่ยวกับพระเยซู เปโตรจะหนุนน้ำใจพี่น้องว่าเรื่องราวของพระเยซูนะครับ ความรู้ต่างๆที่เปโตรมีนี้เกี่ยวกับพระเยซูไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เปโตรมีความรู้จริงๆ เพราะได้สัมผัสกับพระเยซูโดยตรง ในหนังสือ 2 เปโตรนะครับ บทที่ 1 ในข้อที่ 12 เปโตรจะพูดถึง เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าพร้อมเสมอที่จะเตือนความจำท่านทั้งหลายถึงสิ่งเหล่านี้ ถึงแม้ว่าพวกท่านรู้และตั้งมั่นในความจริงนั้นแล้ว ในข้อที่ 12 นะครับ เปโตรบอกถึงสิ่งที่เปโตรอยากจะทำ เปโตรอยากจะเตือนความจำพี่น้อง เกี่ยวกับความเชื่อในพระคริสต์ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเตือนความจำของท่านถึงสิ่งเหล่านี้ แม้ว่าท่านรู้และตั้งมั่นคงในความจริงนั้นแล้ว อาจจะเป็นไปได้นะครับที่ในตอนนี้ความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นกับพี่น้องเป็นเหตุที่ทำให้พี่น้องหลายหลายท่านพยายามที่จะออกจากทางของพระเยซู เปโตรเขียนเพื่อที่จะเตือนสติพี่น้องเตือนความจำพี่น้องเกี่ยวกับความเชื่อ เป็นเหตุที่ในหนังสือฮีบรูนะครับผู้เขียนฮีบรูบทที่3ตั้งแต่ข้อที่12จนถึงข้อที่13ผู้เขียนหนังสือฮีบรูจะนำเสนอผู้ที่รับจดหมายว่าทั้งหลายจงเตือนสติซึ่งกันและกัน ทุกวัน เมื่อยังเรียกว่าวันนี้ เปโตรเองนะครับก็ใกล้เวลาที่ท่านจะเสียชีวิตลง ท่านก็อยากจะเตือนความจำพี่น้องถึงสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือการที่เราทุกคนได้รู้จักกับพระเยซู คำเตือนถึงความจริงที่ผู้รับจดหมายรู้มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เปโตรก็ระลึกถึงพี่น้องเสมอในข้อที่13ตราบที่ข้าพเจ้ายังอยู่ในกายนี้ข้าพเจ้าเห็นสมควรที่จะฟื้นความจำของท่าน ในขณะที่มีชีวิตอยู่เปโตรอยากจะย้ำ เกี่ยวกับความเชื่อ ของพี่น้องในทางของพระเยซู เปโตรจะย้ำว่าอะไรเพราะข้าพเจ้ารู้ว่าอีกไม่นานข้าพเจ้าก็จะตาย ดังที่พระเยซูคริสต์องค์ผู้เป็นเจ้าของเราได้แจ้งแก่ข้าพเจ้าแล้วและข้าพเจ้าจะพยายามให้ท่านทั้งหลายระลึกถึงสิ่งเหล่านี้เสมอหลังจากข้าพเจ้าไปแล้ว หลังจากที่ไปแล้วกำลังพูดถึงความตายของเปโตรที่จะมาถึง เปโตรยังกำลังจะย้ำพี่น้องนะครับเกี่ยวกับความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ สิ่งที่สำคัญที่สุด แม้ว่าเปโตรจะตายนะครับในข้อที่14เขารู้ว่าอีกไม่นานเขาจะตาย แต่เขาจะพยายามที่จะให้พี่น้องนะครับระลึกถึงเรื่องของพระเยซูเสมอ หลังจากที่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของคนที่เป็นห่วงจิตวิญญาณของคนที่อยู่เบื้องข้างหลัง กลัวว่า คนข้างหลังนั้นจะปฏิเสธทางของพระเจ้า เปโตรก็กลัวว่าพี่น้องนะครับจะหันหลังให้กับพระเยซูเพราะเหตุความยากลำบากที่เกิดขึ้นที่นี่ และเปโตรจะพูดถึงนะครับในข้อที่เราอยู่ในข้อที่13จนถึงข้อที่15เปโตรอยากจะฝากข้อความเหล่านี้ หลังจากที่ท่านเสียชีวิตแล้ว พระคัมภีร์ฉบับภาษาแปลเดิมใช้คำว่าสละทิ้ง คำว่าสละทิ้งในภาษาฮีบรูมีความหมายว่าอพยพ หรือออกจาก ก่อนที่เปโตรจะตายนะครับเปโตรอยากจะฝาก สิ่งที่สำคัญที่สุดให้กับพี่น้อง ตราบที่ยังมีชีวิตอยู่ในร่างกายเห็นสมควรที่จะเตือนความจำก็คือฝากพี่น้องถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะการที่ เปโตรได้รู้จักกับพระเยซูนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นท่านพยายามที่จะให้ผู้ที่รับจดหมายเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ในครั้งต่อไปเราจะเริ่มในข้อที่ 16 นะครับเปโตรจะย้ำว่าความเชื่อในพระเยซูที่ท่านมีไม่ได้เกิดขึ้นนะครับความรู้ในพระเยซูที่ท่านมีไม่ได้เกิดขึ้นโดยความบังเอิญ แต่จะเกิดขึ้นจากประสบการณ์ของท่านเองกับพระเยซู ดังนั้นพวกเราที่เป็นคริสเตียนนะครับเราควรจะเจริญขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรู้จักกับพระเยซูในทุกๆวัน พี่น้องครับอย่าลืมที่จะมีเวลากับพระเจ้าอย่าลืมที่จะมีเวลากับพระเยซู ในการอธิษฐานในการศึกษาพระคำของพระองค์ จะเป็นเหตุที่ทำให้ชีวิตคริสเตียนของเรานั้นโตขึ้นนะครับ ในโอกาสต่อไปเราจะเริ่มต้นในข้อที่ 16 ครับในวันนี้ก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องในการศึกษาหนังสือ2เปโตรร่วมกันทุกท่านครับสวัสดีครับ